ท้ายครับคุณหมอนิดนึงเนื่องจากว่า
ใช่ ช่วงนี้เนาะ
ช่วงนี้ปัญหาฝุ่น
อืม
โอ้โหเยอะมากเลย
ละอองขนาดเล็ก PM 2.5
ถ้าเราไหว้พระ
ค่ะ
ปกติเราไปศาลเจ้านะ
ฮะ
จุดธูปทีละกำนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ละจุดต้อง ปัก7 ดอกนะโอ้
ค่ะ
3 ดอก 5 ดอก 7 ดอก
โหไม่ไหวเลย7 ดอกเลย7 ดอกรวมทั้งกำเนี่ยตายแน่เลยถ้าจุดอย่างนี้นะ
20-30 ดอกอะ
ควันฟุ้งไปหมดเลย
โอ้ฟุ้งไปหมดเลยนะเนี่ยเพราะ
ค่ะ
ฮะ
ฉะนั้นเราอยากกันนั้นเลยนะ
ฮะ
กระถางละ1 ดอกพอ
ครับ
ไม่ต้อง7 ดอกนะ
ฮะ
แล้วที่สำคัญคือ ทั้งดอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ตามยาวไปพอเราจุดไปปุ๊บ
ยาวไป
เดี๋ยวจะมีคนมาเก็บเลยนะเพราะ
ฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นอย่ากันนั้นเลยเราอย่าจุดเยอะเลยเราจุด
แล้วก็
ก็1 ใน 3พอละ
ฮะ
อา
เดี๋ยววัดนี่ 1 ใน 3เนี่ย 1 ใน
ฮะ
3ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เราก็ทำการหักเดี๋ยวนี้เลย
หักงี้เลย
โอ้หักนี้เลย
หักอย่างนี้เลยแล้วก็จุดได้เลยนะ
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ฮะ
เราก็จะเดินท่อทูบขนาดนี้เอง
แล้วก็ อา
โอ้ซูบเธอท่านสั้นจังเลย
สั้นขนาด
ครับผม
<chuckles>
พอจุดปักยังไม่มีใครมาเก็บเลยมาถึงสวรรค์แล้วเพราะถุงดอกนี่หมดแล้ว
ฮะ ครับผม ครับ
เจ้าจะไม่ว่าเราใช่ไหมคะ
ไม่ว่าเพราะว่าแล้วเดี๋ยวนี้ธูปเนี่ยเขาทำสั้น
คุณหมอ
เจ้าเข้าใจเจ้าเข้าใจ
อาใช่ๆ เจ้าเข้าใจช่วงนี้
เจ้าก็อยู่บนสวรรค์เดี๋ยว PM 2.5 ก็ลอยขึ้นสวรรค์ขึ้นไปเหมือนกัน
ครับผม
เราก็ให้มันลอยน้อยๆห่น่อย
ช วยๆกัน
ช่วยๆกันหน่อย
คือ
อ่ะคือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้มันต้องจุดนิดนึง
ครับก็
ค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวไม่จุดธูปเดี๋ยวบรรพบุรุษดวงวิญญาณไม่ได้ไม่รู้ไม่ถึงก็
ครับ
อืม
จุดน้อยๆ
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 จุด
แค่
หน่อย
สั้น
1/3 ก็พอ
เมื่อแล้วก็สำคัญคือกระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยนะ
ๆ
ค่ะ
ครับ
เราจะต้องไม่เอาสิ่งที่เป็นตะกั่วมาเผา
อืม
เราถ้าเราจะเผานะเอากระดาษธรรมดาพอแล้ว
อืม
ครับ
ซื้อของที่ถูกด้วยนะ
ค่ะ
กระดาษเงินหรือว่าแบงค์เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งดอลลาร์มีทั้ง
ครับ
แบงค์จีนนะหยวน
ฮะ
ค่ะ
นะเราเลือกเอา
ครับ
ที่ไม่ต้องมีสีทองเ
ฮะ
ที่ไม่ต้องมี
พราะว่าเผาขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวก็มีตะกั่วอี
อื
เดี๋ยวนี้เขาไม่
ก
ม
เผารถเผาบ้านเผาแบงก์แล้วเดี๋ยวเขาเผาบิตคอย
เลิกแล้ว บิตคอย
เขาเผาบิตคอยเลยเดี๋ยวเล็กๆนิดเดียวแต่มูลค่ามหาศาลจะได้ไม่เปลืองไง
เออ
ครับทีนี้ก็คือพอเผาเสร็จแล้วนะ
เออ
ครับ
เราก็อยากจะให้เอาควันเนี่ยดำน้ำไปก่อน ตามศาลเจ้าเนี่ยนี่เดี๋ยวนี้มีที่ดีๆเยอะนะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
เขาทำมาท่อที่เผาพวกนี้
เป็นปล่องขึ้นไป
ปล่องขึ้นไปแล้วก็ลงใต้ดินลงมาแ
อ
อ๋อ
ล้วไปผ่านน้ำ
๋อ
ครับ
แล้วขึ้นไป
เออ
อืม
ลอยขึ้นไปพอลอยขึ้นไปปุ๊บ ไอ้ควันที่เป็น PM 2.5 PM 10 เนี่ยมันจะละลายในน้ำไป
ค่ะ
90% ละ
โอ้โหเยี่ยมมาก
สุดยอดเลยนะ
เออ
ครับ
แล้วก็เขาจะค่อยๆลอยขึ้นไปหรือบางที่
ฮะ
ค่ะ
ดีกว่านั้นอีก
ค่ะ
เขาฉลาดมากเลยเขาเอาพัดลมเป่าจากปล่องนี้ผ่านไปแล้วตรงนี้จะ
ครับ
มีน้ำผ่านไปอย่างเงี้ยเป่าไปผ่านอย่างเงี้ย
อืมผ่านน้ำเรียกว่า
เป็นระบบอ๋อ
ผ่านไป
เป็นการผ่านน้ำ
รู้จักไอ้เครื่องแอร์น้ำไหมพัดลมน้ำไหม
ค่ะพัดลมน้ำ
ครับ
แล้วก็ เอาม่านผ้าวางแล้วน้ำไหลลง
อ๋อ
ค่ะ
มันก็เป่าผ่านมันก็เป็นโคลนร่วงทางฝั่งนี้เลยออกไปก็ขาวจั๊วเลย
โอ้ อย่างนี้ก็สามารถทำเองได้นะศาล
อืม
ทำที่บ้านได้เลย
เจ้าต่างจังหวัดก็เอาพัดลมใหญ่ๆมาเจ้าพายุ
นี่ ตอนนี้นะที่บ้านเนี่ยเราไปซื้อไอ้เครื่องเป่าอากาศกรองอากาศเนี่ย
ฮะ
กรองอากาศ
30,000นะ
ฮะ
ค่ะ
หาซื้อไม่ได้ด้วย
ครับ
ใช่ เดี๋ยวนี้ขาดตลาด
ไปซื้อพัดลมตัวหนึ่งนะแล้วเป็นกล่องเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
อีกด้านหนึ่งแล้วก็เจาะรูแล้วก็เอา
ฮะ
เอาไอ้ เวลาในรถอะไอ้ในรถเรามีหม้อกรองใช่ไหมหม้อกรอง
ครับ ฮะ
ค่ะ
อากาศใช่ไหม
ครับครับ
มาติดเลย
ฮะ
แล้วก็พัดลมเป่าออกมาในบ้านมันก็กรองอยู่ตรง
ครับ
กองอยู่ส่วน
นั้นหมดเลย
คุณหมอเอามาสาธิตในรายการดีกว่า
หนึ่ง
ยกเครื่องมาเลยว่าเนี่ยประดิษฐ์เองยังไง
เป็นการ DIY
ประดิษฐ์เองเลยแล้วเราไม่ต้องไปซื้อ
DIY เครื่องกรอง
30,000 นะ
อืม
เราใช้ เวลาทำแค่ครึ่งนาที
แป๊บเดียว
ครับ
800ก็มีเครื่องกรองอากาศอย่างดีแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเรา
โอ้โหเจ๋งเลย
อ๋อ
มาทำให้ดู
หรือไม่ก็เป็นสกู๊ปก็ได้นะสิ่งประดิษฐ์ของคุณหมอพรเทพ
โอ้น่าสนใจน่าสนใจมากคุณหมอ ใช่ค่ะ
วันนี้
นี่เอา
น่าสนใจมาก
ขอบพระคุณมากๆ
เดี๋ยวจะเพิ่งสิ
คะ
ยังไม่ไปหมดอีกเหรอ
ยังเราต้องเลือกของดีมาไหว้พระนะ
ครับ ครับครับนะ
ใช
เราจะได้เจริญรุ่งเรืองนะเ
่
ครับ
หมือนสองคนนี้เนี่ยน่ารักมากเลยนะแอนกับเอิร์ธสงสัยร้องไห้เลยเพราะ
ค่ะ <chuckles>
ครับผม
เรามี
มาผิดวัน
อ่างเปามาให้นี่
มาผิดวัน
500 500ขอให้โชคดี 500 500 เปิดดูเปิดดู
ขอบพระคุณครับ โอ้ย
ขอบพระคุณค่
เปิดดูเปิดดูเปิดดู
ขอให้ร่ำรวย
ะขอบพระคุณค่ะ
เปิดดู เปิดดูเติมให้หน่อยแกะซองเลย500 500
500ครับผม
เย้
สตางค์500สตางค์
<laughs>
ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยขอบคุณครับผม
นี่ เป็นเหรียญมงคลนะ
ขอบพระคุณค่ะ
สปอร์ตใจดีกทมมากนะฮะคุณหมอพรเทพ
ถูกต้อง เก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงประจำปีนี้
ครับ แค่คิดถึงแค่มีซองก็ดีใจแล้ว
จะได้เฮงๆนะคะ
คิดถึง
โอ้ดีใจ
นี่ภูมิปีหมู
สาธุ
มากๆ
ทองด้วย
สาธุ
เลย
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกไหมเนี่ย
ค่ะ
ไม่เจอที่จะเจอที่ไหน
อาทิตย์นึงมากี่วัน
เขาให้มาเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นอ่ะวันที่ตามาแล้วผมจะมา
โอเคงั้นมาบ่อยๆนะ ได้ครับผมขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
โอ้โห ขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ดีครับ
เดี๋ยวพักกันอีกสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของสุขภาพดี
ค่ะ
24 ชั่วโมงเรามีเรื่องราวดีๆที่มีประโยชน์มาฝากกันสักครู่เดียวครับ
เตรียมพบกับภารกิจสร้างความสุข ที่มีมวลมนุษยชาติเป็นเดิมพัน ติดตามพวกเขาได้ใน สุข 24 ชั่วโมง ได้ที่ช่อง 14 MCOT Family